สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Adventure 12 ที่นี่คือแหล่งรวมข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งสเปคฟีเจอร์และความเคลื่อนไหวล่าสุดในวงการยานยนต์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถซีดานที่หลายคนรอคอยและได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือ Honda Civic รุ่นปี 2026 ที่มาพร้อมการปรับโฉมใหม่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์คนรักการขับขี่ได้เป็นอย่างดี Honda Civic 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อตอกย้ำความเป็นซีดานที่ทั้งทันสมัย สปอร์ตและยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของ Honda ที่เน้นความโฉบเฉี่ยวและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ด้านงานดีไซน์ภายนอกนั้นสะดุดตาตั้งแต่กระจังหน้าใหม่ที่ออกแบบให้กว้างขึ้นพร้อมเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบที่ดีไซน์ให้เรียวบางและให้ความรู้สึกหรูหรา สปอร์ตในเวลาเดียวกันกันชนหน้าและด้านหลังถูกปรับให้มีความดุดันลงตัวกับเส้นสายตัวถังมากขึ้น เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่เมื่อต้องโลดแล่นบนท้องถนน ขนาดตัวถังของ Civic 2026 ยังคงอยู่ในกลุ่มรถคอมแพคซีดาน แต่ได้รับการปรับให้ยาวและกว้างขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยในห้องโดยสาร รวมถึงเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ ฝากระโปรงท้ายและเส้นหลังคาถูกออกแบบให้ไหลลื่นสไตล์คูเป้ทำให้ภาพลักษณ์ของรถดูสปอร์ตมากกว่าเดิม ในส่วนของล้ออัลลอยก็มีให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ 17 นิ้วไปจนถึง 19 นิ้วในรุ่นท็อปพร้อมดีไซน์ใหม่ที่เน้นความหรูและความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสารของ Honda Civic 2026 เน้นความกว้างขวางสะดวกสบายและทันสมัยวัสดุภายในใช้เกรดพรีเมียมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งหนังแท้หรือวัสดุสังเคราะห์คุณภาพสูง แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายและทันสมัยขึ้น มาพร้อมจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 12 นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลครบถ้วนและสามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ ด้านระบบเสียง Honda Civic 2026 มาพร้อมชุดเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่ปรับปรุงใหม่เพื่อมอบประสบการณ์ความบันเทิงที่สมจริงยิ่งขึ้น ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ซันรูฟไฟฟ้าและระบบชาร์จไร้สายก็ถูกติดตั้งมาให้ในหลายเกรดการตกแต่ง ที่นั่งด้านหลังมีพื้นที่วางขาที่กว้างขึ้น รวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถูกขยายให้จุของได้มากขึ้น ตอบโจทย์ทั้งการเดินทางในเมืองและการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Honda Civic 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ปรับปรุงใหม่เพื่อให้ทั้งประสิทธิภาพและความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จขนาด 1.5 ลิตรยังคงเป็นพระเอกของรุ่นนี้โดยให้พละกำลังมากขึ้นและการตอบสนองที่รวดเร็วกว่าเดิม อีกทั้งยังมีทางเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดที่พัฒนาใหม่เพื่อรองรับแนวโน้มการขับขี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยระบบไฮบริดนี้มอบทั้งความแรงและความประหยัดไปพร้อมกัน ระบบส่งกำลังใน Civic 2026 ยังคงใช้เกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองเร็วขึ้นและให้ความนุ่มนวลขณะขับขี่ รวมถึงอาจมีตัวเลือกเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดในรุ่นไฮบริดหรือรุ่นสูงสุด เพื่อเพิ่มความสนุกในการขับขี่และควบคุมรอบเครื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มเสถียรภาพและความนุ่มนวลในการขับขี่ ทั้งยังคงความแม่นยำในการควบคุมตามสไตล์ของ Honda Civic ที่หลายคนชื่นชอบ ด้านความปลอดภัย Honda Civic 2026 ยังคงจัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่ครอบคลุมฟังก์ชันต่างๆ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนการออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัย รวมถึงระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องรอบคันที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจยิ่งขึ้นทุกเส้นทาง นอกจากนี้ Civic 2026 ยังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในรถระบบผู้ช่วยอัจฉริยะที่สามารถสั่งงานด้วยเสียง และระบบความปลอดภัยไซเบอร์เพื่อปกป้องข้อมูลของผู้ใช้ สำหรับคนที่ชื่นชอบการขับขี่แบบสปอร์ต Honda Civic 2026 ก็ยังคงมีรุ่น Civic 4 และ Civic Type R ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เช่นกัน โดย Civic 4 มาพร้อมการจูนเครื่องยนต์ให้แรงขึ้นพร้อมช่วงล่างที่แข็งแกร่งขึ้น ส่วน Civic Type R ก็ยังคงเป็นสุด